สนับสนุนโดย สบู่สมุนไพรสูตรต้นตำรับมาดามเฮง เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ยาหม่องตราถ้วยทอง วิกผมแท้นิวราวัน ศูนย์แฟชั่นทรงผมทุกแบบ
คุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมคะว่าผู้ที่มีปัญหามีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะพวกเขาเนี่ยชมรายการทีวีหรือว่าดูโทรทัศน์กันยังไงนะคะเท่าที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีเป็นคล้ายๆจอเล็กๆอยู่ด้านข้างนะคะก็จะมีล่ามภาษามือที่คอยบอกแต่ส่วนมากเนี่ยก็มักจะมีเฉพาะในช่วงข่าวเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายการเกมโชว์หรือว่าละครแล้วก็ยังมีรายการอื่นๆนะคะที่พวกเขาเนี่ยอาจจะเสียโอกาสไม่ได้รับชมอย่างเต็มอรรถรสนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเรามีสถานีโทรทัศน์ค่ะสำหรับผู้ที่บกพร่องทางการได้ยินแห่งแรกของประเทศไทยมาฝากกันนะคะสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ชื่อว่า Thai Deaf TV ค่ะจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะเราจะไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
เสียงให้คิวของผู้กำกับเวทีเป็นเพียงเสียงเดียวเท่านั้นนะคะที่เกิดขึ้นภายในสตูดิโอของสถานีโทรทัศน์ Thai Deaf TV ซึ่งกำลังบันทึกเทปรายการข่าวโดยมีพิธีกรเป็นคนหูหนวกหนึ่งคนและพิธีกรซึ่งเป็นล่ามภาษามือร่วมจัดรายการด้วยอีกสองคน
คุยกันสักพักหนึ่งพอคำถามกลางๆอ่ะเราก็บอกว่า
ไทยเดฟทีวีมีจุดเริ่มต้นมาจากความคิดของอาจารย์ศิวนาถหงส์ประยูร
ไปดูกระบวนการทำงานที่ช่องเจ็ดกัน เราก็จะหันไป
รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตซึ่งการทำงานในช่วงเริ่มต้นของการก่อตั้งสถานีโทรทัศน์สำหรับคนหูหนวกแห่งแรกของประเทศไทยนั้นมีปัญหามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
โอ้โหหูหนวกส่วนใหญ่
การที่ต้องพยายามทลายความคิด
มันมีล่ามแค่ห้าร้อยคน
และความเชื่อในแบบเดิมๆ
เนื่องจากมันมีน้อยปุ๊บดีมานด์มันสูงผมมาไปเรียนภาษามือ ที่มูลนิธิแห่งหนึ่งครับก็ไปเรียนแล้วก็รู้สึกรู้ความความลำบากหนึ่งของคนหูหนวกก็คือว่ารู้ว่าเขาเนี่ย ไม่สามารถจะอ่านหนังสือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไวยากรณ์ภาษามือกับไวยากรณ์ภาษาเขียนของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันเขาอ่านไม่ได้เขาก็เลยขาดสื่อในการที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารไปสิ่งที่ผมบอกว่ายากก็คือ การต่อสู้ความเชื่อครับคือ คนหูหนวกเองเนี่ยก็อาจจะไม่เชื่อว่า คนหูหนวกไทยเนี่ยมีศักยภาพที่จะทำแบบนี้ได้เคยถึงขั้นต้องจัดเวิร์กช็อปเอาหูหนวกไปอบรมการใช้กล้องการเขียนบทอะไรเงี้ยครับซึ่งก็พัฒนาตรงนี้ยากพอสมควรแล้วความเชื่ออีกอันนึงคือความเชื่อจากสังคมครับเพราะหลายคนก็ไม่พยายามจะเข้าใจว่าหูหนวกเนี่ยอ่านหนังสือไม่ได้เพราะนั้นก็เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไรทำทำไมก็ไปดูล่ามเล็กๆช่องสิบเอ็ดก็ได้อะไรเงี้ย
และด้วยความที่ Thai Deaf TV เป็นสถานีโทรทัศน์ที่เกิดขึ้นภายในสถานศึกษาทำให้เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาภาควิชาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ ส่วนล่ามภาษามือมืออาชีพก็เข้ามาทำงานกันด้วยจิตอาสา ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือพิธีกรต่างก็ได้รับค่าตอบแทนเท่ากันคือ สามร้อย บาท แต่ทุกคนก็เต็มใจทำนะคะ เพราะว่ามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือต้องการให้ผู้บกพร่องทางการได้ยิน
ซึ่งเวลาแบบเราสะกดทีวีเร็วๆเพราะว่าเราสะกดเร็ว
มีโอกาสได้รับชมรายการโทรทัศน์เช่นเดียวกับคนปกติทั่วไป
ชื่อเฉพาะเนี่ย เราจะใช้ศัพท์คำไหนช่วงรายการเราจะใช้ศัพท์คำไหนให้มันเหมือนคนหูหนวกเนี่ยเขาจะต้องใช้การมองดูสีหน้าดูท่าทางดูการสะกดนิ้วมือเยอะมากซึ่งจอเล็กๆเนี่ยเราไม่สามารถเห็นการสะกดนิ้วมือได้ แต่พอมาเป็นทีวีจอใหญ่ที่ใช้ภาษามือเต็มตัวมันเป็นการตอบโจทย์ที่แท้จริงของของคนหูหนวกเพราะว่าเรามีมีการโยกมีการอะไรเป็นการเปลี่ยนบทบาทสนทนาสองคนคนนี้พูดคนนี้พูดเขาสามารถเห็นองค์ประกอบของภาษามือได้ครบเพราะฉะนั้นสารที่เขาได้รับจากทีวีจอใหญ่นี่มันได้เยอะกว่ามากผมคิดว่าค่าตอบแทนส่วนที่ได้จากฟรีทีวีเนี่ยมันก็เพียงพอกับการใช้ชีวิตแล้วมันก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำให้กับสังคมได้ก็ช่วยๆกันครับ
จะอยู่เพื่อรับใช้สังคมต่อไป จะทำด้วยหัวใจด้วยความหวังดี
ปีนี้ครบปีที่
จาก
สาม แล้วนะคะที่ Thai Deaf TV ผลิตรายการดีๆให้คนหูหนวกกว่า สองแสน คนในเมืองไทยมีโอกาสรับข้อมูลข่าวสารมากขึ้น จากเดิมที่ออกอากาศผ่านทางเว็บไซต์ YouTube เพียงอย่างเดียว ทุกวันนี้นะคะเพิ่มช่องทางออกอากาศมาที่ True Vision และเร็วๆนี้ก็กำลังจะมีช่องทางในการเผยแพร่ข่าวสาร บันเทิง และวาไรตี้ ให้คนหูหนวกได้รับชมมากขึ้นกว่าเดิม และจากที่ทีมงานทุกคนเข้ามาทำงานกันด้วยจิตอาสานะคะ วันนี้มีหน่วยงานต่างๆ เห็นคุณค่าการทำงานของคนกลุ่มนี้มากขึ้น ทำให้ค่าตอบแทนการทำงานเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น
การเลือกรับทานอาหารนะคะของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์
ซึ่งนี่ก็คือส่วนหนึ่งของกำลังใจสำหรับคนทำงานให้มุ่งมั่นทุ่มเทสร้างสรรค์รายการดีๆออกมาอย่างต่อเนื่อง
สามารถเลือกรับประทานได้หลากหลาย แต่รับประทานอะไรนะคะก็ต้องดูให้ดีๆ และจะต้องเลือกอาหาร
โดยพวกเขายังคงหวังนะคะว่า สักวันหนึ่งจะมีสถานีโทรทัศน์เพื่อคนหูหนวก ออกอากาศผ่านทางฟรีทีวีแบบเต็มรูปแบบเกิดขึ้นในเมืองไทย
เรียนวิชาศิลปะมาตั้งแต่เด็ก ผมมีความพยายามและตั้ง
จริงๆแล้วผมไม่ได้คิดว่ามันจะ ใหญ่โตขนาดนี้ตอนที่ทำครั้งแรกแค่แค่รู้สึกว่าเป็นอาจารย์นิเทศแล้วเจอปัญหาด้านการสื่อสารก็เลยอยากทำคือพี่ที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งกับผมเนี่ยเขาฝันไว้เลยว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสถานีขึ้นมาจริงๆแล้วก็มันเป็นอาชีพที่หูหนวกเนี่ย ทำได้พี่เขาฝันไว้อย่างนั้น
สิ่งดีๆด้วยมือสองมือจะสื่อความรักให้
อนุสรณ์ดีประยูรถ่ายภาพ อาทิตยาจันรงฤทธิ์รายงาน
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยอิ่มอกอิ่มใจจริงๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับข่าวดีแบบนี้ เป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ให้ได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกับทุกๆคนในสังคมไทยนี่แหละค่ะ คือสังคมไทยที่น่าอยู่นะคะ เรื่องราวดีๆแบบนี้หากว่าคุณมีนะคะ อย่าลืมบอกเล่ากับเราต่อได้ที่ข่าววันใหม่ at hotmail dot com น่าสนใจไหมคะรายการทีวีแหมมีสีสันด้วยพิธีกรนะคะแต่ละท่านน่ารักด้วยแล้วก็เรียกว่าดำเนินรายการแบบสดใสทีเดียวค่ะ
ค่ะ เหมือนมืออาชีพเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
และแต่ละคนก็มีบุคลิกลักษณะเฉพาะตัวที่น่าสนใจและก็น่าติดตามมากๆนะคะใครที่สนใจก็เข้าไปดูกันได้นะคะที่
ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เดฟทีวี ดอท คอม
ค่ะ
ค่ะ ชื่นชมอาจารย์ด้วยนะคะที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็ทำได้เป็นจริงสำเร็จออกมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนหูหนวกด้วย
ค่ะต้องช่วยกันต่อยอดให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณพี่นิดสำหรับข่าวดีมีอยู่ในคืนนี้
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่ะ